สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ตุ๊กกี้จะพาทุกคนมาไดคัตรูปภาพอย่างง่ายนะ ก็ในคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างของ แก้ว เป็นเครื่องดื่มเหมือนกันนะ เวลาเราไดคัตนะคะทำยังไงนะ เป็นพื้นฐานการแต่งรูปเลยก็ต้องไดคัตเป็นเนาะ ทีนี้พอเราเข้ามาที่แอปเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่แกลเลอรี่ของฉันจากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ โทษที กดเครื่องหมายบวก แล้วกดตรงคำว่านำเข้า รูปภาพ ที่เป็นไอคอนรูปกล้องถ่ายรูปอันบนสุดเลยนะคะ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เอารูปที่เราต้องการจะตัด ต้องการจะไดไดคัตเข้ามานะอย่าง ตุ๊กกี้ขอเลือกเป็นรูปนี้นะคะ แล้วเขาจะถามขนาดเนี่ยให้เอาเป็นขนาดดั้งเดิมแล้วกันนะคะ ไฟล์จะได้ชัด ทีนี้ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้ให้กดยกเลิกนะคะ แยกลายเส้นที่วาดเนาะ ทีนี้เวลาเราจะไดคัตเนี่ย ให้เรากดไปที่ เครื่องมือที่เป็นพู่กันนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นยางลบนะคะ แตะที่ยางลบเนาะ เวลาเราไดคัตเนี่ย เราก็กดที่ยางลบแล้วก็ ทำให้ใหญ่ ตรงนี้คือทำให้ใหญ่ เขาเรียกว่าเพิ่มขนาดยางลบ ส่วนอันนี้ก็คือการทำให้มัน ไม่ทึบอะค่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวเอาความแบบ เอาแบบทึบสุดๆ แล้วก็ขนาดยางลบประมาณ หกสิบสี่ จากนั้นเวลาเราจะลบรูปเนี่ย ให้เรากดที่ layer ดูก่อนนะคะ จากนั้นให้เราแตะที่ตัวนี้ค่ะ ดำๆเนี่ย พื้นหลังดำๆนะ ทีนี้เราจะได้เห็นชัดว่าอันไหนเราลบไปแล้วนะคะ เวลาจะลบเราก็บีบหน้าจอลงไปก่อน แล้วก็ใช้ยางลบลบนะ ถ้ายางลบเราเล็กเราก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้น แรกๆเนี่ยให้มันใหญ่ไปเลย นะ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ นะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ พอใกล้ๆเราค่อยปรับยางหัวยางลบให้มันเล็กๆ นะ ตุ๊กกี้จะประมาณนี้นะ ปึ๊บ อันนี้เป็นหน้าจอ iPhone นะ จากนั้นเราก็ขยาย ขยายหน้าจอ ชิ้นงานของเรา ขยายชิ้นงานของเราให้ใหญ่ แล้วค่อยลบต่อนะคะ ใช้นิ้วมือสองนิ้วจับที่หน้าจอแล้วก็ กางออกนะคะ ทีนี้เราก็มาลบต่อนะคะ เช่น มาลบข้างล่าง ตุ๊กกี้ขอปรับขนาดยางลบให้เล็กลงนะคะ แล้วก็กด ลอง อ่า ลองทาบดูนะ เห็นไหม ยิ่งเราขยายหน้าจอเราก็จะเห็นความละเอียด ของตารางอะเล็กๆ ได้ดีนะคะ ค่อยๆลบ ถ้า ถ้ามือใครไม่นิ่งก็ปรับหัวยางลบให้เล็กๆนะคะ แต่ถ้ามือใครนิ่งเนี่ยใช้ใหญ่ๆเลยจะได้เสร็จไว จะได้เสร็จไวๆนะคะ ตุ๊กกี้ชอบ ใจร้อนแล้วก็ใช้ยางลบหัวใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าชอบ เพราะว่ามันเสร็จเร็วดี นะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ทีนี้ก็ปรับให้มันเล็กลงได้ตรงพวกมุมอะ นะคะ แล้วก็ขยาย ปรับหัวยางลบแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราถนัด บางคนเขาก็ไม่ได้ตัดเนียนอะไรมากหรอก เพราะว่า คือพวกนี้มันก็แนวอาร์ตอาร์ตนะคะ ถ้า มันไม่ต้องเนียบมากก็ได้ บางครั้ง งานศิลปะเนี่ย มันต้อง ใช้เทคนิคการปรับ ให้เข้ากับรูปชิ้นงานของเราเพิ่มไปอีกนะคะ อันนี้ ก็ประมาณนี้นะ อ่า อ่า เห็นไหม ขยายอีก เราจะมาลบข้างใต้ ข้างใต้นะคะ หมุน ปรับให้ใหญ่ ลบเกินก็ไม่เป็นไรหรอกนะ นิดเดียว ขยายเยอะๆ ค่อยๆลบไป ค่อยๆลบไปนะ ไม่ต้องใจร้อนขนาดทุกที่นะ อันนี้คือทำให้ดูนะ รีบๆนิดนึง ถ้าเราทำเองเราไม่ต้องรีบเหมือนทุกที่นะคะ ถ้าเราลบพลาดเนี่ยเรากด undo ขยายใหญ่ๆ อ่า โอเค เนียนๆสุดๆแล้ว อ่ะ ตัดออกไปเลยน้ำแข็งตรงนี้ <laughs> นะคะ ทำให้มันเนียนก็พอเวลาเราเอาไปแปะกับชิ้นงานเราเห็นไหม นี่ เรียบร้อย ค่ะ ให้ดูนะ เนี่ย ตัดรูปเสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากด้วยการใช้แอป ไอบิสเพนท์ ค่ะ อ่ะ ถ้ายังไม่เนียนอีกเราก็ขยาย ถ้าเราต้องการความเนียนมากกว่านี้เราก็ขยาย ชิ้นงานเราแล้วก็ปรับหัวยางลบให้เล็กๆ แล้วก็ปรับความฟุ้งก็ได้นะคะ มันจะได้แบบ ดูแบบไม่หลอก ตามที่เราพอใจเลยนะคะ เพราะเราแต่งรูปเอง ตึ้งนะคะ ประมาณนี้ อุ้ย เห็นไหม เกิน ย้อนกลับ นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็เนียนแล้วแหละ ที่จริงมันก็จะเอาไปแต่งได้ง่ายแล้ว พอละ เราลอง อันนี้คือพื้นขาวค่ะ นะคะ ส่วนอันนี้คือพื้นโปร่ง พื้นโปร่งใส อ่ะ ลองขยับ เพิ่มกระดาษเปล่ามาก่อน อุ้ย เนี่ย แต่งรูปเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เราลองใส่พื้นสีอื่นลงไปหน่อยสิ สมมติว่าข้างล่างนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นแดง ตรงนี้ลองเป็นสีแดง ดูซิว่ามันเนียนหรือเปล่า ก็เนียนนะคะ อืม เทสีลงไปก่อนเนาะ ปึ๊บ เราก็ถือว่าเราตัดเนียนมากนะคะ ทีนี้เรากด layer แล้วปิดตาสีแดงนะคะ เราก็ลบออกไปเลยก็ได้อะลบออกไปเลยก็ได้ ทีนี้เราบันทึกไปใช้งาน เวลาบันทึกภาพไฟล์ พี เอ็น จี หรือว่าภาพพื้นหลังโปร่งเนี่ยไปใช้เนี่ย ให้กดมาที่ตัวโปร่งที่เป็นสีขาวหรือไม่ก็สีดำก็ได้นะคะ ตุ๊กกี้เป็นเลือกเป็นสีดำก็ได้จะได้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็กดตรงลูกศรมุมขวาล่างสุดเลยนะคะ กดเลย แล้วก็บันทึกตัวบนนะคะ บันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสนะ กดเลย จากนั้นเราก็ ไปดูที่คลังภาพเราได้เลยนะคะว่า รูปที่เราตัด เป็นอย่างไรนะคะ กลับมาที่คลังภาพในโทรศัพท์เรานะ เราก็กดดูเห็นไหมคะ ตัด นะ ตัดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตัดเรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่มีพื้นละ ทีนี้เวลาเราจะแต่งรูปต่อไปเนี่ย เราก็เอารูปที่เราไดคัตเนี่ย มา มาแต่งได้ มาใส่พื้นหลังหรือมาใส่คำพูดนู่นนี่นั่นได้ปกติเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เน้นไดคัต เพราะนั้น ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาจะเกินนะคะ ไดคัตรูป เครื่องมือที่เราใช้ก็จะเป็น หลักเลยก็คือยางลบค่ะ แล้วก็เราต้องมีความรู้เรื่องตัวนี้ ผ้าพื้นใสนะคะ เนาะ เวลาบันทึกก็แค่กดลูกศรแล้วก็บันทึกเป็น พื้นหลัง โปร่งใสแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ